สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ วันนี้เป็นบทความประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตบหน้านักการทูต คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ คดียุบพรรคก้าวไกลเมื่อวาน เจ็ด สิงหาคม หกเจ็ด นอกจากเคลียร์ชัดในข้อโต้แย้งทางกฎหมายทุกประเด็นแล้ว ยังทรงไว้ซึ่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีแห่งสถาบันตุลาการ วินิจฉัยอรรถคดีด้วยดุลยธรรม โดยมิหวั่นไหวต่อกระแสกดดันจากอันธพาลอำนาจนอกที่คบคิดกับคนคดในประเทศ คำวินิจฉัยครั้งนี้เสริมสร้างความมั่นใจให้กับคนรักชาติบ้านเมืองมากยิ่งขึ้นว่า เมื่อสถาบันตุลาการคัดท้ายประเทศได้หนักแน่นมั่นคงเช่นนี้ มันผู้ใดก็อย่าหมายล่มชาติได้สำเร็จ ต่อให้นอกชาติในชาติสมคบกัน กัดกร่อนบ่อนเซาะมิลดละ ก็ยากจะฝ่าปราการสถาบันตุลาการและประชาชนคนรักบ้านเมืองไปได้ ผมขอยกความตอนหนึ่งในคำวินิจฉัยที่ทรงไว้ซึ่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีมาบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์วินิจฉัยแห่งศาลรัฐธรรมนูญดังนี้ เมื่อพรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชนที่มีความสำคัญในระบอบประชาธิปไตย การยุบพรรคการเมืองต้องเคร่งครัดระมัดระวังให้ได้สัดส่วนกับพฤติการความรุนแรงของพรรคการเมือง ผู้ถูกร้องพรรคก้าวไกล มีการกระทำอันฝ่าฝืนต่อพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง และวงเล็บสอง ซึ่งเป็นพฤติการร้ายแรง กฎหมายดังกล่าวใช้กับพรรคการเมืองทุกพรรค ไม่ว่าพรรคการเมืองนั้นจะได้รับการเลือกตั้งหรือไม่ก็ตาม แต่ทุกพรรคการเมืองต้องอยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายฉบับเดียวกันอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน หากมีพฤติการร้ายแรง กฎหมายจำเป็นจะต้องหยุดยั้งการทำลายหลักการพื้นฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ศาลรัฐธรรมนูญต้องสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องตามที่กฎหมายบัญญัติอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แม้นักวิชาการ นักการเมือง นักการทูตต่างประเทศ ไม่ว่าในระดับใด ต่างก็มีรัฐธรรมนูญและกฎหมายภายในประเทศ รวมทั้งข้อกำหนดของตนแตกต่างกันไปตามบริบทของแต่ละประเทศ การแสดงความเห็นใดๆย่อมต้องมีมรรยาทสากลทางการทูตและการต่างประเทศที่พึงปฏิบัติต่อกัน เมื่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง และวงเล็บสอง และวรรคสองแล้ว ชอบที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้อง ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการกระทำอันเป็นเหตุให้ยุบพรรคผู้ถูกร้องมีกำหนดเวลา สิบ ปี นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง สอดคล้องกับระยะเวลาตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสอง เมื่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องแล้ว จึงต้องสั่งให้ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งดังกล่าวอยู่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วม ในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่อีกไม่ได้ภายในกำหนด สิบ ปี นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสอง ตรงข้อความว่า แม้นักวิชาการนักการเมืองหรือนักการทูตต่างประเทศ ไม่ว่าในระดับใดต่างก็มีรัฐธรรมนูญและกฎหมายภายในประเทศ รวมทั้งข้อกำหนดของตนแตกต่างกันไปตามบริบทของแต่ละประเทศ การแสดงความเห็นใดๆย่อมต้องมีมรรยาทสากลทางการทูตและการต่างประเทศที่พึงปฏิบัติต่อกัน ใครเก่งภาษาแปลส่งไปให้ทูต สิบแปด ประเทศ ยู เอ็น และนายเบนคาร์ดินประธานคณะกรรมาธิการวิเทศสัมพันธ์วุฒิสภาสหรัฐอเมริกาอ่านทีเถอะ พวกนี้บ้านเมืองเขาไม่ได้ทำนาจึงไม่ได้เลี้ยงวัวควาย ก็น่าเห็นใจพวกเขา ที่ไม่มีแอ่งน้ำในรอยตีนควายให้ส่องดูเงา ความที่ไม่เคยดูเงาตัวเอง ความเป็นคนเผือกยกวรรณะสูงกว่าคนผิวเหลืองแต่สันดานหยาบถ่อยชอบข่มประเทศในอาเซียนว่าต่ำชั้นกว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านจึงสมเพชช่วยสอนมรรยาทสากลทางการทูตและการต่างประเทศให้ทูตเผือกเหล่านั้นว่า แต่ละบ้านเมืองมีรัฐธรรมนูญและกฎหมายเหมือนกัน แต่บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญและกฎหมายจะไม่เหมือนกัน เพราะแต่ละบ้านเมืองมีลักษณะสังคมต่างกันวัฒนธรรมประเพณีกระทั่งความรู้สึกนึกคิดก็ต่างกัน ดังนั้นบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญและในกฎหมายย่อมแตกต่างกันไปตามบริบทของแต่ละประเทศ ฉะนั้นการแสดงความคิดเห็นใดๆควรรู้จักมัญญาตสากลทางการทูตอย่าเผือกเอามาตรฐานสังคมหนึ่งไปใช้กับอีกประเทศหนึ่ง ไทยไม่เคยเข้าไปเสือกเรื่องสังคมการเมืองและกฎหมายบ้านพวกคุณ ดังนั้นพวกคุณก็ควรมีมัญญาตเคารพประเทศไทยด้วยการไม่เสือกกิจการภายในของไทยด้วยเช่นกัน เรื่องมัญญาตที่ไม่เหมาะสมบางครั้งไม่ต้องให้พูด แค่พฤติกรรมที่ทำมันก็ฟ้องตัวมันเองชัดเจนอยู่แล้ว ว่าพวกทูตองค์กร ขบวนการนอกชาติกับพรรคก้าวไกลพวกคุณสุมหัวทำอะไรกันอยู่ อย่างกรณียุบพรรคก้าวไกลเมื่อวาน ขบวนการปั่นข่าวโลกล้อมไทยกันยกใหญ่ โดยขยุ่มคำไปออกข่าว ประเทศไทยแค่แก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ยุบพรรคแล้ว อย่าว่าแต่ชาวโลกเลยชาวไทยก็เถอะ ฟังแค่หัวข่าวชี้นำก็เชื่อตาม อะไรวะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแก้กฎหมายก็ผิดถูกยุบพรรค จะมีสักกี่คนสนใจรายละเอียดในทางพฤติกรรม ที่พรรคก้าวไกลทำว่าเหตุที่ถูกยุบน่าจะมีการกระทำอะไรที่มันเกินเลยไปจากการเสนอแก้กฎหมาย และที่เกินเลยนั้นแท้จริงแล้วก้าวไกลมีการกระทำขัดต่อบทบัญญัติกฎหมายที่ว่าด้วยบริบทประเทศ การบ่อนทำลายยึดครองประเทศใดประเทศหนึ่ง ในยุคสื่อสารไร้พรมแดนสื่อสารครองโลก ไม่ต้องเปลืองกำลังพลและไม่ต้องใช้อาวุธเหมือนอดีตแล้ว ใช้แค่หัวข่าวและบิดเบือนประเด็นชักนำไปทางตนต้องการเท่านั้นเหลือเฟือ ยิ่งกับสังคมด้อยศึกษาและใฝ่รู้ ง่ายต่อการป้อนข่าวสารข้อมูลจริงในเท็จเท็จในจริง ผสมโลกล้อมประเทศกรอกหูกรอกตารายวันด้วยแล้ว ถ้าสังคมไม่แข็งประชาชนไม่แกร่งในชาติจริงๆระยะยาวในความเป็นสังคมวัตถุมันก็ยากต้าน เพราะอย่างนั้นพรรคก้าวไกลเขาจึงชิวๆแอบดีใจด้วยซ้ำที่พรรคถูกยุบยุบแล้วก็ตั้งพรรคใหม่ทุกอย่างเหมือนเดิม แถมเป็นจุดขายยิ่งยุบยิ่งโต เลือกตั้งคนจะเลือกพรรคเขามากขึ้น ยิ่งเพื่อไทยทั้งพรรคมีสินค้าเก่าคือทักษิณเป็นตัวขายอยู่ตัวเดียว เขายิ่งมั่นใจครั้งหน้าพรรคเดียวตั้งรัฐบาลได้แน่ ฉะนั้นถ้าสังคมบริหารข้าราชการงานเมืองต่างยึดประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้ง ประจบอำนาจลอยตามน้ำหวังอยู่หวังกินกันไปแต่ละมื้อแต่ละวันอย่างตอนนี้เสร็จโลกที่ล้อมไทยแน่ เห็นว่านักศึกษาจุฬาธรรมศาสตร์และที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขานัดรวมพลคัดค้านการยุบพรรคกัน นี่ก็เป็นหนึ่งกระทำที่บอกความหมายชัดเจนว่าหนึ่งร้อยคำพูดว่าการกัดกร่อนบ่อนเซาะพวกไหนบ้างที่ร่วมกันเป็นขบวนการ ก็มาดูกันหน่อยว่าพรรคถูกยุบแล้ว สิบเอ็ด กรรมการบริหารพรรคที่ต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมีใครบ้าง นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นายชัยธวัฒน์ตุลาธน นางสาวณฐีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์ นายณกรพงศ์สุพนิมิตตระกูล นายปฏิพัฒน์สันติพาดา นายสมชายฝั่งชลจิต นางอมรัตน์โชคประมิตรกุล นางสาวเบญจาแสงจันทร์ นายอภิชาติสิริสุนทร นายสุเทพอู่อ้น นายอภิสิทธิ์พรหมฤทธิ์ ก็มีทั้งที่เป็นสสและไม่ได้เป็น สรุปเป็นว่าขณะนี้เหลือสสที่ต้องหาพรรคสังกัดใหม่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน เห็นเขาเชียร์นางสาวสิริกัญญาตันสกุลเป็นทายาทส้มรุ่นที่สาม ผมก็เชียร์นะ แต่จะได้เป็นหรือใครได้เป็น ขึ้นอยู่กับพี่ธนาธรเขาจะชี้ตัวตามสโลแกน เป็นคนต้องเท่ากัน เอาละ เป็นว่า เจ็ด สิงหาพิธาก้าวไกลเรียบร้อยเป็นหนึ่งพรรค ต่อไป สิบสี่ สิงหาเป็นคิวนายกเศรษฐาขึ้นเขียงศาลรัฐธรรมนูญ จะอยู่หรือจะไป มีเวลาให้บริกรรมคาถาอีกเจ็ดวัน เห็นชัยธวัฒน์หัวหน้าก้าวไกลทิ้งวาทะก่อนจากว่า ผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ในระยะยาว ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของพวกเรากลายพันธุ์ไปเป็นระบอบอื่นได้ ระบอบอะไรดีล่ะชัยธวัฒน์พูดให้ชัดอีกสิ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ